ผมครับผมครับผม
เอาร้านที่ สิบเอ็ด รอเราอยู่แล้วครับพี่อุ่นครับไปเจอกับ
ครับ
Yes Sir
เย
เย้
เฮ้ยดูดีอ่ะ
มา
สวัสดีครับ
ดู
เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พรีเมียมอ่ะ
สวัสดี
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 ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับ
ะ
อุ๊ย
ไหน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 มี
ได้เลยได้เลยได้เลย
อุ๊ยอุ๊ย
อะไรมาโชว์เราคะ
น่ารักดูพรีเมียม
ครับ
ดูดีอ่ะ
ครับ
มันคืออะไรเอ่ย
อ๋อจริงๆ มันเป็น product สอง product ครับ คืออันนึงเป็นครีมกระชับสัดส่วนลดรอยแตกครับ อีก
อืม
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของช่วยแบบพวกเอ่อจุดด่างดำตุตุ่มหนังไก่อะไร feel เนี้ยครับ
อ๋อ
คือต้องบอกว่าเป็น product ที่ทำมาเพื่อทำให้ผู้หญิงมั่นใจขึ้น
ค่ะ
อืม
อ่าเหมือนมาเสริมความมั่นใจให้ผู้หญิงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เอาตัวแรกก่อนเมื่อกี้ที่บอกว่าลดรอยแตก
อ๋อโอเค
ครับผม
แล้วก็กระชับด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับ
ตัวไหนเอ่ยตัวไหนเอ่ยอ่า
ตัวนี้ครับตัวต้องบอกว่าจริงๆมันมีจุดเริ่มต้นมาจาก สาม อย่าง
ครับ
ค่ะ
คืออย่างแรกเลยคือณตอนที่จะทำเนี่ยภรรยาท้อง
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอท้องโตเรื่อยๆก็รอยแตกก็ตามมา
อ๋อ เป็นธรรมเป็นธรรมชาติเลย
อ๋อ
ใช่คราวนี้เราก็ต้องไปหาซื้อมาให้เขาแหละว่าจะมีอะไรที่มันแบบช่วยตรงนี้บ้างเนี่ยครับเราก็เจอว่าเฮ้ยแต่ละ
อืม
product เนี่ยมันสรรพคุณมันแยกกันแยกเป็นตัวตัว
อ่า
มันไม่มีตัวไหนที่ทำรวมแต่ละอย่างที่มีปัญหาไว้ด้วยกัน แล้วก็เจอจุดที่ว่าเฮ้ยเวลาทาครีมพวกนี้มันร้อน
อืม
อ่ะเราก็เลยมองว่าเฮ้ย
อ๋อ
pain point มันเยอะเหลือเกินสำหรับคนท้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
เราก็เลยมองว่าเฮ้ยเราอยากทำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อสำหรับคนท้องด้วย
ครับ
แล้วก็ต่อมาจริงๆมันมีหุ้นส่วนอีกท่านหนึ่งครับที่เขาเป็น TikToker
อืม
อ่า
แล้วเขาน้ำหนักแบบเกือบร้อยโลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาลด
ค่ะ
ลงมา สามสิบ โลคราวนี้เขาก็แบบเหมือนมีรอยแตกมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอ่ะลองใช้กับเขาตั้งแต่ตอน develop สูตรเลย
อืม
อย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยมันก็เห็นผลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อฉันเลยเห็นผลด้วย
ใช่เราก็เลย
เห็นผลในที่นี้คือรอยแตกมันดูเนียนลง
รอยแตกเนียนลงครับ แล้วก็พวกผิวที่มันลดลงจากตอนจากตอนอ้วนเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันก็กระชับขึ้น
อ๋ออุ้ย
อุ้ยดีเนาะ
เนี่ยครับ
ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นปัญหาหนักใจของสาวๆหลายคนนะพี่อาร์มพี่ทิพย์ว่าไหม
ตายดีงาม ใช่ใช่
ใช่
อืม
ใช่
จริง
พี่อุ่นก็ควรจะซื้อไปฝากสาวๆของพี่อุ่น
ใช่
ถ้าอย่างนั้นขอโหลหนึ่ง
อ่ะได้เลย
โอ้โห
ผู้หญิงผมเยอะนิดนึง
พ่อเหรอพี่อุ่น
ผู้
ไม่ใช่
โอ
หญิงผมเยอะนิดนึง
ไม่ใช่ขอ้นี่โหลนึงนะ
ฮะ
ขอผู้หญิงโหลหนึ่ง แซวแซว
อ่า ครับ
เดี๋ยวก่อนนะฮะและอันนี้ใช้ได้เฉพาะผู้หญิงป่ะ
ครับ
หรือว่าผู้ชายใครที่แบบว่าไม่มั่นใจก็ใช้ได้ไหม
เอ่อ ใช้ได้หมดเลยครับทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็จริงๆแล้วอันเนี้ยเป็นสูตรที่สำหรับคนท้องด้วยครับก็คือปลอดภัยสำหรับคนท้องด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือคนทั่วไป
แสดงว่าอ่อนโยนอ่ะต้อง
ใช่ครับ
อืม
ปลอดภัย
ใช้ได้เหมือนกัน
ใช่ครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันเอ่อจะเป็น product มันมีในตลาดครับแต่ว่าต้องบอกว่าจริงๆอีกเหตุผลหนึ่งเลยคือจริงๆผมเปิดร้าน multi-brand เครื่องสำอางไทย
ค่ะ
อ๋อครับ
อ่าครับแล้วก็มี
อ่า
ครับ
แบรนด์ไทยในร้านสามร้อยกว่าแบรนด์แต่ไม่มี
อืม
ว้าว
product ที่เป็นแบรนด์ไทยประเภทนี้เลย
อ๋อเราเลยเห็นช่องว่างใช่ไหม
อ่าเราก็เลยเจอว่าเฮ้ย product ประเภทนี้ใน counter brand มันหลายพัน
อืม
กับอีกแบบหนึ่งก็คือถูกไปเลยแต่มันไม่มีใครทำคุณภาพ
ค่ะ อ๋อ
counter brand ราคาเข้าถึงได้
จับต้องได้
อืม
ใช่ก็เลยทำขึ้นมา
ราคาดีคุณภาพดีต้องต้องอันนี้เลย
ใช่ครับ
ครับผม
อยากรู้ว่าเท่าไหร่แล้วครับ
อ่า อ่าถ้าเป็นตัวหลอดนี้ครับจะอยู่ที่ลืมเลย
ล็อตนี้
<laughs> แปดร้อยเก้าสิบ บาท
แปดร้อยเก้าสิบ
อ๋อโอเคเอา
ใช่
บาทโอเค
หลอดนี้นะหลอดนี้อ่
ครับใช่
ครับผม
า
แต่ถ้าหลอดนี้จะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
อืม
อ่ะแล้วแล้วแล้วสีสีชมพูนี้ยังไงฮะสรรพคุณต่างกัน
อ่าสีชมพูจะเป็นในเรื่องของการช่วยแบบอ่าผิวใต้วงแขน
หนังไก่
ซอกหลืบต่างๆอย่างเงี้ยครับหนังไก่ให้ผิวแบบขาวขึ้นในในจุดที่มัน
อ๋อ
หมองคล้ำอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
จุดซ่อนเร้น
จุดซ่อนเร้นอ่ะใช่ใช่
ถ้าสมมติว่ามีสีหมองคล้ำตรงไหนทาตรงนั้นได้
พวกรอยพับไหมใช่ไหมฮะพวกแบบข้อศอกพวกอะไรเออ
ใช่ อ่ะใช่พวกรอยพับข้อศอกต่าง
อ๋อได้หมดเลยเนาะ
รักแร้
ๆใช่ครับต้องบอกว่า
ผู้ชายก็ใช้ได้สิ
ใช้ได้ครับนี่ต้องบอกว่าถ้าดูใน
เออเออ
Instagram ร้านเนี่ยจะเห็นว่ามันจะเป็นแนวแบบผู้หญิงเซ็กซี่รีวิวกันเต็มไปหมด
อืม
คือเราจะเน้นโชว์ความมั่นใจของผู้หญิง
อ่
ครับ
เราอยากให้ผู้หญิงมั่นใจในการแบบ
า
อืม
อ่าโชว์ผิวสวย
เออเนาะ
ดังนั้นไม่ว่าจะแบบหุ่นแบบไหนจะผอมจะอ้วนไม่สำคัญ
อืม
ครับ
ขอแค่แบบมั่นใจผิวสวยแล้วแบบ
ค่ะ
กล้าที่จะแสดงออกอย่างเงี้ยครับ
อืม
เออ
ตั้งแต่ตอนทดลอง test เนี่ยครับจริงๆต้องบอกว่า เราก็อยากทำของดีที่สุดออกมาเนาะแต่พอทดลอง
ครับ
test ปุ๊บทำไปหลอดหนึ่งปุ๊บคือเราก็ develop สูตรไปเรื่อยๆ
ครับ
มันกลายเป็นว่าเออมันมันได้ผลตั้งแต่หลอดแรกเลย
อ่
อืม
เราเลยกล้าผลิตขึ้
เฮ้ย
า
นมาต้องบอกว่ามันเป็นสูตรที่แบบเราให้ทางแลบเนี่ยผลิตเฉพาะสูตรเนี่ยของเราขึ้นมาเลย
ครับ
เป็นสูตรเฉพาะของตัวแบรนด์
เมื่อกี้ที่บอก pain point คือทานแล้วมันร้อนแปลว่าของเราปรับมาแล้ว
อ่ะ เป็นแบบเย็น
อ๋อเหรอ
อ๋อแทนจะเป็นร้อนก็เป็น
อ่าใช่ครับ
อืม
เย็นไปอ่
ใช่ครับ
เออเฮ้ยดีงามดี
า
ก็จะเป็นเย็นสบายอะไรอย่างเงี้ยครับ
งาม
ผมว่ามันได้เรื่องของการบำรุงด้วยป่ะเพราะว่าผมสัมผัสดูมันมันดูชุ่มชื้นดีครับพี่อาร์มพี่ทิพย์ครับ
อ่าใช่ครับ อ่า
ครับ
ยอดเยี่ยมเลย
ใช่เพราะมันจะมี shea butter นะครับแล้วก็มี
อื ม
โอ้โห
jojoba oil
อ่
ครับ
ในนั้นด้วยอย่างเงี้ยครับ
า
อืม
ก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น
เฮ้ยใช้ของดีหมด เราเราผมมั่นใจเพราะพี่พี่เพราะพี่เขาทำแบรนด์พวก cosmetic มาเยอะมาก
เห็นมาเยอะเนาะเออ
เขาต้องรู้ว่าอะไรดีอะไรยังไงแล้วก็เขาก็ทำของเขาเองเลยนะฮะอ้าวโปรก็ดีหนึ่งแถมหนึ่งขนาดนี้
ครับ
ครับ
ไม่ซื้อได้ยังไงนะฮะ yes sir ครับผมปรบมืออีกครั้งหนึ่ง
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
คะ
ครับ
ขอบคุณ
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 ค่ะ
ครับขอบคุณ
ครับ
มากครับพี่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าว่าแต่ผู้หญิงที่สนใจเลยผมว่าผู้ชายยุคนี้ก็สนใจนะ
ใช
อ่
่
ต้องดูแลตัวเองนะ
า